สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้ผมก็พาพวกเรามาดู บรรยากาศณสถานที่เกิดเหตุที่อาคาร สำนักงานตรวจเงินแห่งชาติ ถล่มลงมานะครับเนื่องจากเกิดแผ่นดินไหวนะครับ จะพาพวกเรามาดูบรรยากาศว่าทีมกู้ภัย แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับต่าง ระดมสรรพกำลังนะครับมาช่วยเหลือ ผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่นะครับ มีทั้ง ข้าวปลาอาหารมีทั้งน้ำนะครับ จากคนที่มี แบบเมตตานะครับ <laughs> มีแบบน้ำใจเอาข้าวเอาอะไรมาให้นะครับ แล้วก็มีน้ำ เป็นแบบนี้เลย ครับ แล้วก็รถลงครัวนะครับ ก็มา ปฏิบัติการเลย มี น้ำประปานะครับดื่มได้ นะครับ ก็มาให้บริการ เนี่ย พวกมูลนิธิ พวกเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูนะครับก็มารวมตัวกัน ก็จะมีอาหารการกินแบบนี้ มีอาหารมี ข้าวเป็นหม้อแบบนี้เลย ขนมด้วย แล้วก็มีน้ำ มีน้ำแข็ง แล้วก็มีรถเนี่ย แอมบูเลนซ์นะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านนอก ที่เราอยู่ตรงนี้เราก็จะมองเห็นอาคารที่ถล่มอยู่ข้างในนะครับ นักข่าวผู้สื่อข่าวช่องต่างๆ เนี่ยเปลที่จะเตรียมเข้าไปรับ ที่ในกรณีที่พบผู้รอดชีวิตนะครับที่ช่วยเหลือเขาได้เราก็จะเตรียม standby แบบนี้เลย วันนี้ทุกคนก็มาให้กำลังใจมา เป็นกำลังใจให้กับ ผู้ปฏิบัติงานนี่มีครัวโรงครัวพระราชทานนะครับ ของกองทัพบก มีโรงครัว มี ไข่มีข้าว นี่บรรยากาศณตอนนี้ ก็ เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ บรรยากาศเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว 5 ทุ่มกว่า ก็ยังมีเจ้าหน้าที่สลับสับเปลี่ยนกันมาอยู่ตลอดเวลา ระดมเนี่ยอย่างเป็นเครนของทหาร ก็มี เนี่ยช1,001ช1051เป็นเครน เพื่อ standby เอาไว้รอ นี่มีพระมา พรมน้ำมนต์ให้ด้วย
เต็มเลยเอ็ม
นี่
เข้าไปอ่ะ
มูลนิธิเพชรเกษมสำนักงานใหญ่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั่วราชอาณาจักร เป็นรถคันใหญ่ๆมา ทหารก็มา อันนี้เป็นของ AIS นะครับ ก็มาอำนวยความสะดวกระบบสัญญาณโทรศัพท์นะครับ เป็น AIS มาอำนวยความสะดวกพวกเราเห็นว่าพื้นที่ผมเดินอยู่เนี่ย ก็จะเป็นแป้งขาวๆนะครับเป็นฝุ่นแบบนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเหมือน มันเป็นผงเลยนะครับ ต้นไม้นี่เราเห็นว่าขาวไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปเดินดู อีกเส้นหนึ่งนะครับของถนน ผู้คนก็ เนี่ยต่าง มีน้ำมีอะไรมาบริจาคกันนะครับ ผู้มีจิตศรัทธาสปอนเซอร์ นี่ขนกันมาพวกเราดูพื้นนะพื้นจะเป็นแป้งขาวๆเลยนะครับ เนี่ย นี่ มูลนิธิเพชรเกษม ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั่วราชอาณาจักร นี่ ที่เรามองจากด้านนี้ก็จะเห็น อาคารที่กองอยู่ ด้านโน้นนะครับตึกที่ยังกองอยู่ อยากจะบอกว่าตอนนี้ที่ผมกำลังเดินอยู่เนี่ย ก็เริ่มรู้สึกแสบคอแล้วนะครับ เพราะว่าฝุ่นเนี่ยลอยคลุ้งอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเวลารถวิ่งเนี่ย เดี๋ยวตำรวจก็จะมาเข้าเวร มา อำนวยความสะดวก นี่หน่วยแพทย์ นี่หน่วยแพทย์ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติก็มา สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติรถสื่อสารเฉพาะกิจ มาสแตนบายตั้งแต่ ช่วงบ่ายแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเริ่มมี ตึกถล่ม ตอนนี้ก็เริ่มมีการ กางเต็นท์แล้วนะครับ กางเต็นท์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้พักผ่อน เดี๋ยวจะบอกว่า ฝุ่นเยอะมาก
เพราะว่าตอนเนี้ย
ฝุ่นเต็มปอดแล้วตอนนี้ครับ เป็นฝุ่นปูนด้วย ก็อยากจะให้พวกเราได้เห็น บรรยากาศ ที่ จุดเกิดเหตุ อย่างใกล้ชิดนะครับก็ ผมก็ มา ทำหน้าที่ เพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักโดยเฉพาะนี่ดูรถประกอบอาหาร พระราชทาน โรงครัวพระราชทาน นี่มีข้าวมีอะไรพร้อมเลย นี่ เป็นกล่อง ขนมนมเนยก็ยังมี นี่ เตากระทะ พร้อมเลยไหม มูลนิธิ Miracle of Life ก็มี นี่มีข้าว มีอะไรมาให้ เป็นรถแบบนี้
ที่ไหนวะหลังไหนตรงเต็นท์ยังเซ็นชื่อ
นี่ ก็จะมี
ใช่ป่ะ
อาหารมาแจก มาทำโรงครัวเนาะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น ตลาดนะครับเมื่อตอนกลางวันนะ คงจะ ตกใจกันน่าดูแล้วตรงเนี้ยเป็นตลาดเป็นร้านค้า ข้างตรง JJ Mall เนี่ยครับ เนี่ย บรรยากาศข้างตรง JJ Mall นี่จะบอกว่า มีแต่ฝุ่นนะครับ ถ้าเราดูจากพื้นจะมีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลย มีแต่ฝุ่น นี่รถมาเต็มพื้นที่เลย โอเคครับ คลิปนี้เราก็สมควรแก่เวลานะครับก็ ผมพามาเดินดูบรรยากาศบริเวณรอบๆจุดเกิดเหตุที่ใกล้ที่สุดนะครับณตรงข้ามกับ JJ Mall นะครับ แล้วเราค่อยพบกันคลิปต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ